สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆฮะ อยู่กับทีมงานโทรหนึ่ง ช่องล็อกกี้นี่สายจวดได้พี่น้องเด้อ นะครับตอนนี้เราก็ ลงชั้นสองไปแล้วนะครับ นี่เพิ่งเที่ยวแรกฮะที่ได้ลงชั้นสองครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูฮะจานชูฝังตัวแล้วครับตอนนี้จานชูลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว เราก็จะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ ลงไปกลับรถข้างล่างเลยครับมา เยี่ย จานชูทำไมทำที่เลี้ยวรถแคบแท้ ดูจานชูเล่นอะไรเนี่ย ที่กลับรถจานชูแคบมากพี่น้อง โอ้โหย <laughs> ตายแล้วจานชูเล่นอะไรเนี่ย ครับตอนนี้ก็ลงมาอยู่ใน ชั้นสองนะครับ ลงมาชั้นสองแล้ว จานชู ฝังตัวแล้วครับตอนนี้ เจาะ ลงไปอีกหนึ่งชั้นครับผม ความลึกไม่จำกัดครับบ่อนี้เจ้าของบอกนะครับ นี่ฮะ ไปบอกทอทงก่อนครับเทในวัดอีกเที่ยวอึ๊บ ทง เข้าไปในวัดอีกเที่ยวเด้อ กำนันเขาเอาอีก เออ นี่ฮะ ไป เราก็จะถอยมาใส่ครับ ไปไป ดูทอธงฮะ ทอธงตีโค้งพ้นไหม ไปเนิบๆครับไปแบบเนิบๆครับ ขึ้นบ่อฮะชั้นสองครับดินแข็งโป๊กเลยพี่น้อง โอ้ขึ้นสบายฮะ ออกแรงดันนิดเดียว อ่ะเดี๋ยวเจ้าอินดี้ก็จะถอยเข้าไปใส่ดินกับจานชูครับ มาดูมุมสูงกันมั่งครับ มาดูมุมสูงกันมั่ง นี่ฮะ อู้ กรอบกรุบกรอบเลย ใส่ดินเข้าไปครับ ดินเหนียวครับพี่น้อง ข้างล่างเป็นดินเหนียวแล้ว แต่ชั้นที่เรายืนอยู่นี่มีลูกรังปะปายนะครับ ชั้นที่รถยืนอยู่กันนะ ตอนนี้จานชูก็เจาะบาดาลแล้ว นะ ว้า หล่นโครมเลย ลงมาชั้นสองครับ วางดีๆเด้อจานชูเด้ออย่าให้ดินร่วงเด้อ อันนี้ก็ยังเทในวัดอยู่นะครับเทในวัดอยู่ นะ อ่า กำนันแกเอาเพิ่มฮะกำนันแกเอาดินเพิ่มอีกนะครับ อ่าส่วนของ พี่ผู้ใจบุญเมื่อเช้าก็ครบแล้วนะฮะ อ่าเรียบร้อยครับผม ไปกันได้ครับ ไปขึ้นบ่อครับผม จะลั่นไหมไปดูดิ เจ้าอินดี้นี่ขึ้นบ่อนี่ไม่เคยพลาดนะ ลั่นแน่นอน โอ้ ทางครับทาง สงสัยต้องเอารถไถมาเกรดแล้วเนี่ย จานชูไม่เกาให้หน่อย ก็มีคำรามนิดหน่อยฮะ ยังไม่ถึงกับลั่นมาก เดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆไปเทอีกเที่ยวนะครับในวัด วัดป่าบ้านโคกกลางครับผม ทางขึ้นฮะทางขึ้นขึ้นง่ายครับขึ้นสบายฮะ ขึ้นสู่ถนน ตอนนี้เสียตั้มก็มาแล้ว นี่ เสียตั้มมีตุ๊กตาหน้ารถด้วยวันนี้ ไม่ยอมเผยโฉมเลยเนี่ยเสียตั้มนี่แหม ลายนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่เทกันครับผม นี่ฮะผู้ใจบุญเมื่อเช้านี่นะครับพี่น้องฮะ คือบ้านหลังนี้ครับหลังขวามือเนี่ยฮะ ที่ซื้อดิน บริจาคให้กับวัดนะครับ เอาดินเข้าไปบริจาคให้วัดนะครับสี่สิบเที่ยวครับบ้านหลังเมื่อกี้ครับขวามือผมฮะ เป็นเจ้าของธุรกิจวัสดุก่อสร้างนะครับ แก เอาดินเข้าไป ตรงที่แกสร้างกุฏิพระนะฮะเพื่อ เป็นบุญกุศลให้กับน้องชายแกนะฮะที่เสียชีวิตไปครับ เขาได้บุญเราก็ได้งานนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการทีมงานโทรหนึ่งครับผมนะเฮียโอ้แกชื่ออะไรเนาะผมลืมชื่อแล้วฮะ นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ณบ้านโคกกลางครับ โคกกลางหรือโคกเพชรเนาะโคกเพชรโคกเพชรครับ อันนี้คือโคกเพชรครับผมบ้านโคกเพชรพูดผิด นะครับอันนี้คือบ้านโคกเพชรนะ ปากทางข้างหน้านี่ก็เราก็เลี้ยวซ้ายครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องไปดูที่เทกัน ก่อนจะถึงที่เทนี่เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่สถานหนึ่ง อู้นกเป็ดน้ำเยอะมากครับ นกเป็ดน้ำเยอะจริงๆนะฮะ นี่ครับถึงนู่นเราก็เลี้ยวซ้ายไปเลย ที่จะออกประโคนชัยนะฮะ จะไปโผล่ตรงหน้าโลตัสประโคนชัยพอดีเส้นนี้ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงแหล่งนกเป็ดน้ำเขาเลย นี่ครับที่ผมบอกว่านกเป็ดน้ำเยอะนี่ฮะอ่างเก็บน้ำนี่ครับ เยอะจริงๆนะฮะพี่น้องฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับโอ้ นกเป็ดน้ำอ่ะ ที่เป็นดำๆอยู่ตรงโอ้ไม่เห็นละต้นยูคาอ่ะ ดูแค่นี้ไปก่อน นะฮะขอแค่รู้ไว้ก่อนนะพี่น้อง นี่ฮะตรงนี้เยอะมากเลยตรงซ้ายมือผมนี่อุ้ย เป็นแหล่งดูนกเป็ดน้ำเลยครับ อันนี้รถร้านขายวัสดุก่อสร้างครับ นี่อ่างเก็บน้ำนี่ใหญ่ครับใหญ่จริงๆพื้นที่นี่น่าจะ หลายร้อยไร่อยู่เหมือนกันนะ ใกล้จะถึงที่เทแล้วครับ นี่วิ่งมายังไม่สุดเลยครับ ยังไม่พ้นพื้นที่อ่างเก็บน้ำหมู่บ้านเขาเลยเป็นอ่างเก็บน้ำ โครงการนะครับระหว่าง บ้านโคกเพชรกับบ้านโคกกลางแล้วก็ตำบลโคกม้าจะอยู่ อยู่นู้นฮะฝั่งซ้ายมือมุมมุมจอฝั่งซ้ายอ่ะเป็นโคกม้านะครับตำบลโคกม้า อ่างเก็บน้ำนี่ใหญ่มาก แล้วเราก็จะไปเทตรง วัดป่า โคกกลางนะครับวัดป่าโคกกลาง จะพาพี่น้องเข้าไปดูสถานที่เทนะครับ ก็วิ่งกันอีกคนละเที่ยวนี่แหละครับแล้วก็จะเทใกล้ๆ ใกล้ๆก็ถัดไปก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะฮะจะไปเทตรงนั้นอีกทีหนึ่งครับ ถึงแล้วครับ วัดป่า โคกกลางนะครับนี่ แล้วเราก็เลี้ยว ขวาเข้าไปเลย วิ่งเข้าประตูใหญ่ของวัดนี่เลย นะครับโอ้ร่มรื่นดีมากครับผม ร่มรื่นดีมากเลยในวัดนี้ นี่ พาพี่น้องเข้าวัดแล้ว <laughs> เข้ามาจำศีลทำบุญ พี่เขา ว่าจ้างให้เราเอาดินมาส่ง เราก็ได้บุญเขาก็ได้บุญนะฮะแต่เราได้บุญด้วยได้ตังค์ด้วย เราก็วิ่งไปนี่ฮะ อ้อมไป ด้านหลังนะครับ ตรงที่พี่เขาสร้างกุฏิเพื่อ ถวายให้กับวัดนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้กับ น้องชายเขาครับ เด็กจวดกับเราน้อยทำอะไรนี่ พี่ทอทงก็ กำลังออกมาฮะหรือว่าจะถอยหลบผมก่อนยังไม่รู้เลยครับ น่าจะถอยหลบผมก่อนครับ เติมน้ำมันเติมน้ำมัน ตอนนี้ถังที่สองนะฮะถังที่สองมาแล้วน้ำมันก็เฉลี่ยแล้วตกวันละ ประมาณ หกเจ็ดร้อยนะครับ เพราะว่าเติมแปดร้อยมันไม่หมดหรอกครับแต่พูดถึงก็ ระยะทางก็วิ่งไกลอยู่ แต่ว่าวิ่งง่ายครับผมวิ่งง่าย ครับ สถานที่เทครับโอ้ งาต้นโพคือ ยื่นออกมากันหลายแต่ว่า กำนันท่านก็ซื้อบริจาคอีกห้าเที่ยวครับนี่ฮะกุฏิหลังที่ว่าครับที่เขาสร้างให้ฮะทางสร้างให้ทางวัดนะครับ เป็นที่พักสงฆ์นะฮะ จะได้มีกุฏิมี สถานที่พัก นะครับ น่าจะถมร่องน้ำครับตรงนี้
สองมันบ่
ฮะสองครับสอง นี่ครับผม แล้วก็พากันเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเติมไว้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันครับทีนี้เดี๋ยวเอาดัมลงก่อน ตอนนี้ถอดธงก็เติมแล้ว โอเคครับ โอ้ ทีนี้นะดูสะอาดสะอ้านเลยครับพอเอาดินใหม่มาลงไปโอ้แจ๋วแจ๋ว อ่ะทำทางด้วยนี่ ครับ เดี๋ยวหลบก่อนเผื่อต่อตั้มมาครับจะได้ หลีกทางกันได้นะ ได้เข้าได้ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ